Random นะคะ คลิปนี้ พลังวิเศษที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณนะคะ มีอะไรบ้างณตอนนี้นะคะ อะไรบ้างที่คุณควรรู้นะคะ เกี่ยวกับ energy ภายในของคุณเพื่อดึงดูดความสุขความสำเร็จนะคะ เป็นแบบ how to นิดนึงนะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังวันนี้จะใช้ไพ่ทั้งหมดสี่สำรับนะคะ แล้วแต่ inner จะพาไปนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ พลังภายในของคุณนะคะ พลังที่ซ่อนอยู่ภายในสำหรับผู้ที่แบบว่าน่าจะเป็นอะไรที่พิเศษนะ ที่คุณได้เจอคลิปนี้ ไม่มีอะไรบังเอิญในโลกใบนี้นะคะ มาถึงจุดนี้ได้ คุณได้รับเมสเสจนี้ คุณได้รับคลิปนี้ แสดงว่าเขาเรียกว่าจิตวิญญาณแห่งการเรียนรู้คุณได้เปิดประตูแล้วนะคะ ไม่รู้แหละ ให้ไพ่เล่าเรื่องแล้วกัน Great Receptivity โอ้ขึ้นมาดูเป็นมนต์ขลังนะคะ การยอมรับบางอย่างนะคะ อย่างมีน้ำใจอย่างอ่อนโยนนะคะ Shine your light นะคะ พลังที่ซ่อนอยู่ภายในของคุณนะคะ คนที่บังเอิญมาเจอกองนี้ ไม่ใช่สิ มาเจอคลิปนี้ random นะคะคุณมีเขาเรียกว่า มันจะเรียกว่าอะไรดีนะ เดี๋ยวนะ คุณมีความแบบเป็นพลังแห่งแสงสว่างที่อยู่ในตัวคุณน่ะ เอาตรงๆ บ้านเราก็จะบอกว่าแบบภาษาแบบพูดง่ายๆ คือเป็นคนดีนะคะ เป็นคนดีผีคุ้ม เป็นคนดีผีคุ้ม เป็นคนอ่อนโยนนะคะ อ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีพรสวรรค์พิเศษติดตัวมานะคะ จากอดีตชาตินะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบว่าอยู่ไหนนะคะ คุณจะเจอแบบเส้นทางที่ดี หรือเจอไกด์ไลน์ที่ดีนะคะ แสงสว่างนำทางเสมอนะคะมีจิตวิญญาณแห่งความอ่อนโยนนะคะAwaken awareness ขึ้นมา เอา4ใบก็พอเนาะ การตระหนักรู้แล้วก็การตระหนักรู้ที่ตื่นขึ้นนะคะ ที่คุณได้มาเจอคลิปนี้ไม่บังเอิญหรอก คุณได้แบบว่าตื่นรู้ คุณได้เข้าสู่การเรียนรู้นะคะ การเรียนรู้ถึงการแบบ ทำความเข้าใจนะคะกับ human being หรือว่าทำความเข้าใจกับจิตใจจิตวิญญาณร่างกายของตัวเองนะคะหรือตรงๆอยากจะเรียนรู้ยังไงจะพัฒนาตัวเองจิตใจตัวเองหรือว่าทัศนคติตัวเองเนี่ยคือคนที่แบบว่าได้เจอกองนี้คลิปนี้นะคะ ไม่ใช่กองนี้สิพูดผิดอยู่เรื่อยเลยเมื่อคืนทำpickacardไง <laughs> นะ อ่ะ นี่แหละนะคะพลังที่ซ่อนอยู่ก็คือว่า คุณมี พรสวรรค์ที่พิเศษไม่เหมือนใครติดตัวมา สำหรับคนที่มาเจอคลิปนี้เท่านั้นนะคะพิเศษไม่เหมือนใคร ดูหน่อยคืออะไร มีมาจริงๆด้วย Healer นะคะคุณเป็นนัก healer บางคนมี เกิดมาเพื่อที่จะทำหน้าที่ช่วยเหลือมวลมนุษยชาตินะคะในเรื่องของบาดเจ็บทั้งกายทั้งใจ ไม่ว่าจะเป็นคนเป็นสัตว์หรือว่าเป็นพืชเหรอเป็นสิ่งแวดล้อมก็ตามนะคะเนี่ยหน้าที่ของคุณ inner ของคุณนะคะมีพรสวรรค์ที่ไม่เหมือนใครอย่างเช่น อันนี้มันหลากหลายมากใน Of Cup นะคะศิลปะศิลปินหรือว่ามี inner ที่แบบว่า มันสุนทรีมากจนยากที่จะแบบจินตนาการถึงว่าเฮ้ย บุคลิกอย่างเงี้ยที่จริงเป็นแบบนี้เหรอเล่นกีตาร์เป็นเหรอเฮ้ยทำงั้นทำนี่เป็นเหรอไม่น่าเชื่ออะไรอย่างเงี้ยคนจะชอบพูดกับเราแบบนี้นะคะ ใจดีมากเป็นคนที่ใจดีเผื่อแผ่นะคะ ใจดีเผื่อแผ่อบอ้อมอารีนะคะ ดูดีมีเสน่ห์นะคะเป็นคนที่ทุกคนอยากเข้าหา ทุกคนอยากเข้าหาคุณอะนะคะมีอะไรก็จะชอบมาปรึกษาหารือนะคะมีอะไรชอบมาปรึกษาชอบมาแบบถามความคิดเห็นนะคะตั้งแต่เรายังแบบว่าเป็นเด็กเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็คุณอาจจะเป็นคนที่จิตใจดีอะธรรมชาติชอบ เราชอบธรรมชาติอย่างเช่น บางคนปลูกต้นไม้สวย บางคนแบบว่า เหมือน connect animal หมายถึงว่า สัตว์เนี่ยจะชอบเราเหมือนคือ เขาเรียกว่าอะไรนะสัตว์หรือ animal เนี่ยเขาจะสัมผัสได้เขาจะเป็นอะไรที่แบบเซนส์นะคะสัมผัสได้ว่าจิตใจของใครอ่อนโยนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะที่เขาจะเข้าใกล้ได้อะไรอย่างเงี้ยคือสามารถสัมผัสถึงนะคะคุณได้ อีกหนึ่งสิ่งนะคะนอกจากคุณเป็นคนที่มีพรสวรรค์นะคะเสน่ห์คุณมีอยู่แล้วแต่มันที่มันยูนิคของคุณก็คือว่าพิเศษไม่เหมือนใครก็คือว่า คุณเป็นคนที่สามารถที่จะเปลี่ยนโลกทั้งใบให้เป็นแบบความคิดของคุณได้อันนี้คือมันเจ๋งมากก็คือว่า คุณมีพรสวรรค์ตรงนั้น อะไรที่คุณคิดคุณสามารถที่จะดลบันดาลให้มันเกิดขึ้นจริงได้ นะคะนี่คือแบบ คิงอะนะคะ มีศักยภาพมากๆนะคะแก้ปัญหาเก่งช่วยเหลือคนเก่งนะคะหลายคนหลายท่านอาจจะทำงานที่เกี่ยวกับ เขาเรียกอะไรนะ ทางแพทย์เหรอ เกี่ยวกับการรักษาผู้คน ทั้งกายและใจเฉพาะด้านไป และบางคนทำงานที่เกี่ยวกับความงามสื่อนะคะหรือว่าเกี่ยวกับศิลปินนะคะ แล้วก็ทำงานที่เกี่ยวกับเกษตรก็มีนะคะเกษตร หรือให้คำปรึกษาคนอื่นนะคะบางคนก็ทำที่เกี่ยวข้องกับแบบ owner ธุรกิจไปเลยอย่างเงี้ยก็มีนี่คือสำหรับ EP 1นะคะ คนที่มาเจอ EP 1ตอนนี้นะคะเท่าที่เห็นตอนนี้คือคุณมีตรงนี้ unique ไม่เหมือนใคร บางคนเสียงเพราะมาก นะคะบางคนเป็นคนที่มีน้ำเสียงเพราะมาก หรือบางคนน้ำเสียงไม่เพราะแต่พูดแล้วแบบ คนติดเราอ่ะพูดแล้วคนติดเราคนชอบฟังคุณอ่ะ เป็นอย่างนี้นะคะ นี่คือสิ่งที่คุณมีติดตัวมานะคะเขาเรียกว่าอะไรนะเมื่อกี้หัวข้อเราฉันก็ลืม พลังวิเศษนะคะที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ ความยูนิคไม่เหมือนใคร แล้วคุณจะเป็นคนที่เรียนรู้อะไรเร็วมากนะคะ เรียนรู้อะไรเร็วมาก แล้วทำยังไงนะคะคุณถึงจะใช้สิ่งที่คุณมีให้เกิดประโยชน์ในชาตินี้ได้ในตอนนี้ได้ นะคะทุกอย่างมันเกิดจากการพัฒนามีแล้วไม่ใช้ก็เหมือนไม่มีนะคะจะบอกให้ ไม่แบบเฮ้ยฉันมีตรงนี้แล้วไงอ่ะถ้าคุณไม่มีก้าวแรกคุณก็ไม่ได้ไปถึงบันไดถ้าคุณจะขึ้นบันไดอ่ะว่าไหมล่ะ มันก็แค่ได้แต่คิดมันยังไม่ก้าวอ่ะดังนั้นคนที่มีพรสวรรค์ก็ไม่เท่ากับการลงมือทำหรือความขยันหมั่นเพียรนะคะTemperance ขึ้นมานะคะ อันนี้คือ คำแนะนำของคุณ ถ้าคุณนะคะเรียนรู้ที่จะมี balance นะคะ มี balance มีความเป็นแบบ รู้จัก flexible นะคะ ไม่หรอกคุณมีอยู่หมอบอกว่าคุณมีโอเค การที่คุณสมดุลนะคะ harmony ทำทุกอย่างให้มันสอดคล้องกันนะคะ healing นะคะ เป็นนัก healing นะคะหรือคุณตอนนี้กำลังแบบ เขาเรียกว่า self control กำลังพยายามณตอนนี้ที่คุณมาเจอคลิปนี้ คุณกำลังเข้าสู่การ healing ตัวเองก็ได้หรือกำลังเยียวยาผู้อื่นก็ได้คุณกำลังแบบว่าสอดคล้องจิตใจจิตวิญญาณร่างกายนะนี่แหละทำไมคุณถึงมาเจอคลิปนี้ นะคะเพ่งไปที่ไพ่นะคะมีบางอย่างดึงดูดคุณมาค่ะ ตอนนี้นะคะการ healing ของคุณจะทำให้คุณ balance นะคะความอดทน การแบบ เกี่ยวข้องกับการ control ตัวเอง self control หรือว่ารวมไปถึง หน้าที่ นะคะ ของคุณต่างๆนานานะคะ มันเป็นเหมือนแบบ เป็นช่วงเวลาที่คุณแบบกำลังจะจัดการระบบชีวิตของคุณให้เข้าที่เข้าทางนะตอนนี้ นะคะ เข้าที่เข้าทางได้ไง ทุกอย่างมันจะสมดุลไป นะคะ อาจจะใช้ช่วงเวลานี้นะคะทำแบบ self love self control นะคะ แล้วก็ ปรับทัศนคติประจำวันของตัวเองนะคะ Temperance เนาะ Ten of Wands ขึ้นมา too many border extra report คุณน่าจะมี ความรับผิดชอบเยอะ ตอนนี้ทำงานหนัก <laughs> ความรับผิดชอบเยอะ ตอนนี้คนที่เข้ามาเจอ คลิปนี้ รับผิดชอบเยอะมากนะคะ แล้วก็มีแต่เรื่องพิเศษพิเศษให้เราต้องทำไม่หยุดไม่ยั้งสักทีนะคะ แล้วบางทีเราอ่ะ มันเป็นช่วงที่เราแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ กดดันเหรอ สเตรสนะคะ เร่งรีบกดดันอะไรอย่างเงี้ย มันจะทำให้คุณแบบสุขภาพไม่ดี แต่ที่คุณทำเพราะว่ามันเป็นอะไร มันเป็นหน้าที่ นะคะ หน้าที่ความรับผิดชอบตอนนี้ แล้วมาเจอกับ สิ่งที่คุณต้อง control ด้วยนะคะ แล้วไงต่อนะตอนนี้ ตัวหนังสือเล็กมาก มองไม่เห็นเลยเหรอ Seven of Wands โอเค อันนี้ขึ้นมานะ เป็นช่วงที่เราต้องสะสาง <laughs> สะสางงาน สะสางเคลียร์ทุกอย่างนะคะ ที่มันขวางทางเราตอนนี้นะคะ แล้วก็ยืนด้วยลำแข้งของตัวเองนะคะ จะเป็นช่วงที่รักษาสถานภาพ ตำแหน่งงานหรือต่างๆนานา แต่มันเป็นช่วงที่ท้าทาย นะคะ มันเป็นช่วงที่ท้าทายเรามาก เป็นช่วงที่แบบท้าทายความสามารถ ท้าทายอะไรนะ challenge ของคุณนะคะ ก็คือเป็นช่วงแห่งการแบบแข่งขันก็ได้นะ The Sun มา ไม่ว่าตอนนี้คุณจะเจออะไรก็ตาม ทุกอย่างจะจบได้ด้วยดี ทุกอย่างจะสำเร็จได้ด้วยดี นะคะ ทุกอย่างจะสำเร็จได้ด้วยดี The Sun คือไพ่ที่สุดยอดมากๆนะคะ Happy Enjoy ความสำเร็จ นะคะ ความร่ำรวยนะ Positive มีแต่เรื่อง Positive เกิดขึ้นในที่สุดนะคะ จงใช้ความมั่นใจในช่วงเวลานี้นะคะ แล้วก็เชื่อนะคะ พลังวิเศษในตัวคุณนะคะที่เขาได้บอกคุณ นะ ขอเมสเสจนะคะ จาก Healing หน่อย พลังวิเศษในตัวคุณก็คือว่า มีความคิดจินตนาการมีอะไรบอกไปหมดแล้ว แต่ตอนนี้สิ่งที่คุณควรทำก็คือแน่นอนอะแบกรับหน้าที่ความรับผิดชอบสะสางแล้วก็ปรับสมดุลนะคะทำให้มันอยู่กึ่งกลางไม่มากไป ทุกอย่างจะออกมาดีมากๆนะคะ เชื่อในภายในของเรานะ เกตคามิกนะคะ เรื่องราวดีๆกำลังจะมานะคะ Great Cosmic ขึ้นมานะคะ สีดำ เห็นในนี้มันเป็นเหมือนว่าเป็นหลุมดำเนาะเหมือนจักรวาลอะนะคะ เหมือนแบบมันมีบางอย่างที่ดีอยู่ในนี้นะคะ ฤดูของความหนาวจะผ่านไป คุณจะเจอความสำเร็จนะคะ ช่วงฤดูหนาว ปลายปลายฤดูหนาวนะคะ หมอโบไม่รู้ว่าคุณทำอะไร คุณทำอะไรอะบางคนนะคะกำลังทำเกี่ยวกับแบบว่าการศึกษาอะไรบางอย่างนะคะ higher self นะคะ บางคนก็ไปเกี่ยวข้องกับงานแบบสวยๆ งามๆ อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าจินตนาการนะคะ Devil หมอบอกว่าบางคนภายใน 30 วัน ไม่ใช่สิ next new moon นะคะ next new moon นะคะ next new moon ของคุณนะคะคุณจะสามารถที่จะแบบว่าเคลียร์นะคะ เคลียร์ energy ที่มันแบบว่าเหนื่อยๆออกไปจากชีวิตคุณได้นะขอให้คุณโชคดีนะคะ ส่วนสิ่งที่คุณควรจัดการตอนนี้ก็คือสุขภาพเท่านั้นเอง ภูมิแพ้นะคะ แพ้อะไรไม่รู้ ภูมิแพ้หรือว่าการทำงานหนักเกิดขึ้นนะคะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ ที่เจอคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ยืนยันไปนะคะ กับศักยภาพของคุณนะคะ เดี๋ยวจะมี EP 2 ตามมานะคะ ฝากติดตามด้วยนะ เลิฟๆค่ะ